สวัสดีครับ วันนี้Ko Jowพามาทานขนมหวานกลางตัวเมืองภูเก็ตนะครับ ชื่อร้านหวานละมุนนะครับ ตั้งอยู่บริเวณวงเวียนหอนาฬิกานะครับ ใครๆก็รู้จักนะครับ ถ้ามาภูเก็ตมีที่เดียวนะครับ หอนาฬิกาครับ ลองชมบริเวณหน้าร้านและภายในร้านไปก่อนนะครับ ขนมหวานมีหลายชนิดน่าทานมากเลยครับ Ko Jowแนะนำครับ ปกติร้านจะเปิด 11 โมงถึง 5 ทุ่มนะครับ แต่ช่วงนี้ก็คือปิด 3 ทุ่มนะครับ ตามนโยบายของรัฐบาลนะครับ เมนูก็ตามนี้เลยนะครับ Ko Jowถ่ายมาให้ดูแล้ว ลองดูและสั่งมาจากบ้านได้เลยนะครับ วันนี้Ko Jowขอข้าวเหนียวทุเรียนนะครับ ไม่ทานนานมากแล้วครับ แล้วก็มันเชื่อมน้ำแข็งใสนะครับ ลองมาทานนะครับ อร่อยทุกเมนูเลยนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ Ko Jow ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ